พบกับเราเฉยซ่า อี พี หนึ่งครับ วันนี้ขออนุญาตถ่าย vlog ตอนนี้เวลา เวลากี่โมงแล้ว ตีตีสี่
สวัสดีครับ
ตีสี่สี่สิบเอ็ดนะครับ นักดนตรี <laughs> อาจารย์รามฮะอาจารย์โอ้ครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัว ไป อำเภอด่านซ้ายจังหวัด เลยนะครับ
กันครับพี่
อะไรนะ <laughs> ไปกินคน ตอนนี้นะครับก็ กำลังขนเครื่อง กันตั้งแต่ตีสี่เลยนะครับ
ตีสี่สี่สิบ
อันนี้ก็อาจารย์ชมมือเบสนะครับ อาจารย์ปลายมือกลองนะฮะ ลูกพี่ชัยนะฮะกำลังจัดแจงรถตู้ วันนี้เดินทางไปกี่คนนะครับพี่
ดับ
ดับเยอะ เยอะ เยอะดับเนอะ นี่นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยว
อุ้ยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนขึ้นรถตู้แล้วกันนะครับผมตอนนี้ ขออนุญาตช่วยเขาเก็บของก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ขนของเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้อยู่บนรถตู้ ล่าสุดเอ หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้มีพลขับ พี่ชัยเฉยซ่านะครับ
สวัสดีครับผมมาจากพนมเปญ
เย้
ไม่ค่อยถูกกับคนแค่นั้นแล้ว
พนมเปญ
ผมรักคนไทย
เย่กัญชานมนะฮะ นั่งข้างหลังกันนะครับตอนนี้ก็เตรียมตัวเดินทางไป รับอาจารย์มือมิกเนาะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็ อยู่อำเภอนางรองกันแล้วนะครับ นี่นะฮะ ฟ้ายังไม่สว่างเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ฟ้าสว่างแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม จนไปถึงหน้างานเราเลยนะฮะจนจบงานวันนี้เลยนะครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมงพี่
จับเอ่อดู เอ วี เอส แล้ว
จี พี เอส
เอา จี พี เอส เหรอ
เย้
เจ็ดชั่วโมงนะถ้าเราไม่พักไม่ผ่อนไม่หย่อนไม่ไข่นะ ก็อย่าถึงกันเลยทีเดียวแต่ว่าเราต้องจอดเพื่อ จะได้ลงเหนียวบ้าง นิดๆหน่อยๆเนาะ
เย้
เจอกันนะ
ครับผม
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 ที่หมาย
ตอนนี้เราอยู่ไหนนี่
อยู่ด่านซ้ายแล้วครับถึงด่านซ้ายแล้วครับเอายังเลย
ยังยัง เราอยู่เราอยู่พี่กิ๊บบังตอนนี้ก็อยู่บ้านยางนะครับ
เก้า
มารับอาจารย์มุ้ย
เก้า จาก
ครับ
บุรีรัมย์มาถึงงาน
คุยกันอยู่
กิจการมาเจอ
อยู่ไหนลูกพี่ตอนนี้
บ้านจานเอกครับ
โอ้
ยางมันเนี่ย บ้านยามครับบุรีรัมย์ครับ
ก็โอ้รับประกันเนาะ
จริงๆอาจารย์เอกเป็นคนรับงานนะครับแล้วก็เอาเฉยซ่าไป
อ๋อ
เลยต้องขอบคุณอาจารย์เอกมากเลยครับที่เอาพวกผมไปนะครับ
อ๋อ
เอาเฉยซ่าได้ไหมวะพอได้แต่ค่ารถน้ำมันอาจารย์เอกเอาเฉยซ่ามา
โอ้
สนิทกันนะครับเล่นไฮโลด้วยกันเรื่อย
ใครอยากได้เครื่องเสียงนะครับติดต่อได้กับ
นี่ครับเอกลั่นทุ่งครับ
อาจารย์ ครับผมเดี๋ยวทิ้งเบอร์เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้
มีราคาตั้งแต่สองแสนจนถึงสองล้าน
โอ้เขาจะไปจ้างก็เพราะพี่นี่แหละ
เฮ้ยพูดผิดพูดผิดตัวเลข เป็นเงินเรียวครับเงินเรียว
โอ้ ครับผมตอนนี้เดี๋ยวก็จะได้
อ่ะโอเคเรียบร้อยไปขึ้นรถไป
เดินทางกันไปนะฮะ
ไป
ที่อำเภอด่านซ้ายต่อ ลุย
สวัสดีครับตอนนี้
สวัสดีครับ
อยู่ โรงเรียนด่านซ้ายครับ
สวัสดีครับ ดีจ่าศักดิ์
รอชาวเซ็ก
ซาวเช็ค
สาวเซ็กครับผม
วันนี้ที่มา
เป็นมุกกันไปครับเป็นมุกกันไป
วันนี้ดีใจ
ห้าบาทสิบบาท
แบบว่าที่แบบ
ผมฟังตั้งแต่อายุห้า ตอนนี้
วันนี้เป็นซีอุยครับซีอุยซีอุย ดิวครับไปดิวไปดิวไปดิว
แต่คำนี้เขาออกมาใส่
ไปดิวครับไปดิวไปดิวไปดิว
เซล
นี่ครับนี่ครับ ครับนี่แหละชาวเช็คก่อนนะครับจุ๊บจุ๊บ
ไม่มีเปิด มือกีตาร์สุดครับน้องกันเฉยซ่าครับผม ขอเสียงกันเฉยซ่า สวัสดีครับผมชัยเฉยซ่าครับผม เพลงนี้ผมแต่งเมื่อปีห้าสิบสองโอ้ยแก่ชิบหายเลย พี่น้องรู้จักเพลงนี้ไหมครับ หัวอกรถเก่ารู้จักไหมครับ ทำไมผมแต่งเพลงนี้เพราะว่า ตำรวจแกชอบจับแล้วกัน อยากจะเสียภาษี แต่ไม่มีทะเบียนพี่จะเอาแต่เขียน อยากจะเสียภาษี อยากจะมีประกัน แต่จะให้ทำยังไง ลงพลังเอ็มซี เหนือแม่ก็มา โดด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  เหนือแม่ครับผมเหนือแม่ อยากจะมีรถดีๆ แต่ติดชีช้ำ ขอแล้วกัน ก็ซื้อได้ต้องมี รถมันเก่า ก็เรา ราคา ใส่ยากยากเลยยากเลย ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ